มาอีกเซต บีน้ำทิพย์จัดชุดวันพีชแหวกเต้า แซ่บไม่รู้จบแฟนคลับแห่ซูมสนั่นไอจี มาอีกเซต เสิร์ฟความเซ็กซี่ต่อไม่รอแล้วนะสำหรับนักแสดงมากความสามารถบีน้ำทิพย์ก่อนหน้านี้ทำเอาหนุ่มๆเลือดกำเดาพุ่งมาแล้ว ในชุดบิกินี่สีแดงตัวจิ๋วสุดเร่าร้อน อวดอกบึ้มบึ้มแทบล้นทะลักออกมาเลยค่ะ ล่าสุดจัดมาอีกเซต ไม่ให้พักผ่อนหย่อนใจกันบ้างเลยนะคะ โดยควีนบีมาในชุดวันพีซสุดแซ่บแหวกเต้าอกใหญ่ๆ ที่มองมาแต่ไกลก็เห็นเป็นลูกๆเลยจ้า อวดบอดี้สัดส่วนสุดเป๊ะปัง เรียวขายาวเนียน ผิวพรรณขาวฉ่ำมง โพสท่า inner จัดเต็มนางแบบมาเองกับมือ แหม่แหม่แหม่แซ่บไฟลุกไม่แพ้เซตสีแดงเลยนะจ๊ะ